สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับ 15 พฤศจิกายนครับ วันนี้เปิดหัว ด้วยข่าวดีเกษตรกรทั่วประเทศ สำหรับคลิปแรกของ ช่องประจำวันที่ 15 พฤศจิกายนครับ เกษตรกรทั่วประเทศฟังทางนี้ครับ ข่าวดีครับ สมัครเลยครับ อันนี้เป็นข้อมูลข่าวจากเพจไทยคู่ฟ้าซึ่งลงข่าวเมื่อกี้ครับ เพจของรัฐบาลได้ลงข่าวทางเพจไทยคู่ฟ้าจะแนบลิงก์ข่าวเพจไทยคู่ฟ้าข่าวนี้ไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ท่านผู้ชมอ่านนะครับ สมัครเลยครับ รัฐบาลบอกอย่างนั้นนะครับ รัฐบาลจ้างงานระยะสั้นช่วยเกษตรกร 86,000 คน นาน 3-10 เดือน รายได้ 26,100 ถึง 87,000 บาท ผู้สนใจติดต่อโครงการชลประทานใกล้บ้าน หรือโทรสายด่วน 1460 ครับ รายละเอียดครับ กรมชลประทานเชิญชวนเกษตรกรร่วมโครงการจ้างแรงงานชลประทานเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร ปีงบประมาณ 2566 โดยจะจ้างแรงงาน 86,000 คน อัตราค่าจ้างระหว่าง 26,100 ถึง 87,000 บาท ระยะเวลาการจ้าง 3-10 เดือน กลุ่มเป้าหมายจ้างแรงงานมี 4 กลุ่ม คือ เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน กับกรมส่งเสริมการเกษตร หรือเกษตรกรในพื้นที่ สมาชิกผู้ใช้น้ำของกรมชลประทานในพื้นที่ ประชาชนและผู้ใช้แรงงานทั่วไปในพื้นที่ และเกษตรกรหรือแรงงานในพื้นที่ใกล้เคียง หากแรงงานในพื้นที่มีไม่เพียงพอ ลักษณะงานที่เปิดรับได้แก่งานซ่อมแซม 39,373 คน งานก่อสร้าง 20,156 คน งานปรับปรุง 13,518 คน งานบำรุงรักษา 5,093 คน งานขุดลอก 3,343 คน งานอื่นๆ 2,520 คน ผู้สนใจสอบถามได้ที่โครงการชลประทานใกล้บ้าน หรือสอบถามโทรสายด่วนกรมชลประทาน หมายเลขโทรศัพท์ 1460 ครับ ก็นับเป็นข่าวดีพี่น้องเกษตรกรนะครับ ทั่วประเทศจะมีงานทำ 86,000 คนครับ สวัสดีครับ